นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ การขับเคลื่อนเครือข่ายการเฝ้าระวังภัยและการให้ข้อมูลข่าวสาร สถานศึกษาปลอดภัย 3D Safty Prudinna ที่มาและความสำคัญของปัญหา สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของบริบททางสังคมในปัจจุบันทำให้คนไทยต้องเผชิญกับภาวะความเสี่ยงและภัยต่างๆ รอบตัวมากขึ้น เกิดความตื่นตัวและสนใจในการค้นหาข้อมูลข่าวสารเพื่อพัฒนาตนเองและคนรอบข้าง ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายได้อย่างเสรี การแสดงออกซึ่งความเห็นต่างๆ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งและชนวนความแตกแยก รวมถึงการนำเสนอข่าวที่มีความรุนแรง บิดเบือนข้อเท็จจริงของสื่อ ซึ่งอาจส่งผลต่อความปลอดภัยของนักเรียนในโรงเรียน การเฝ้าระวังและให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัยสูงสุด การสร้างความปลอดภัยให้แก่เด็กนักเรียนเป็นสิ่งสำคัญ เพราะความปลอดภัยเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน นอกจากนี้ความเปลี่ยนแปลงของสังคมและสภาพแวดล้อมยังต้องการให้คนรู้จักหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่ส่งผลกระทบต่อตนเองและผู้อื่น รวมถึงการป้องกันตนเองในสภาวะคับขัน และจัดการชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นสถานศึกษามีความสำคัญในการรักษาความปลอดภัย และการให้ข้อมูลข่าวสาร การมีนโยบายการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษาเป็นภารกิจที่สำคัญของสถานศึกษา วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างความตระหนักในการเฝ้าระวังภัยในสถานศึกษา และการให้ข้อมูลข่าวสาร โดยการให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้รับผิดชอบ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกระดับ 2. เพื่อสร้างความเข้มแข็งระบบการเฝ้าระวังภัยในสถานศึกษา และการให้ข้อมูลข่าวสารให้มีความพร้อม สามารถป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ปัญหาของนักเรียน 3. เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการปกป้องและความคุ้มครองความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยนักเรียนจะได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง และสามารถอยู่ในสังคมอย่างปลอดภัยและมีความสุข 4. เพื่อให้โรงเรียนมีแนวทางปฏิบัติการขับเคลื่อนงานเฝ้าระวังภัย และการให้ข้อมูลข่าวสาร เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน นักเรียนประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 439 คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความตระหนักในการเฝ้าระวังภัยในสถานศึกษา และการให้ข้อมูลข่าวสาร โรงเรียนบ้านพุ Prudinna มีแนวทางปฏิบัติการขับเคลื่อนการเฝ้าระวังภัย และการให้ข้อมูลข่าวสาร และมีระบบการเฝ้าระวังภัยในสถานศึกษา และการให้ข้อมูลข่าวสารที่เข้มแข็งและมีความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ปัญหาของนักเรียน นักเรียนทุกคนได้รับการปกป้อง และความคุ้มครองความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง และสามารถอยู่ในสังคมอย่างปลอดภัยและมีความสุข วิธีดำเนินงาน มาตรการที่ 1 การป้องกันเฝ้าระวังภัย การเกิดเหตุในสถานศึกษา มาตรการที่ 2 การเผชิญเหตุและการลดความรุนแรงของข่าว มาตรการที่ 3 การช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบ มาตรการที่ 4 การรายงานเหตุ ขั้นตอนการดำเนินงาน ใช้รูปแบบ PDN Model 1. ประชุมวางแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงาน 2. ประชุมเชิงปฏิบัติ สร้างความรู้ความเข้าใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้คณะครูบุคลากร 3. ประชุมปฏิบัติการจัดทำคู่มือ แผนปฏิบัติการดำเนินงาน 4. การดำเนินงานตามโครงการ 5. ติดตามประเมินผลสรุป ทบทวน พัฒนาวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ และจัดทำรายงาน การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยของโรงเรียน การสร้างความปลอดภัย การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุน ป้องกันช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน ร่วมกับโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมงานเฝ้าระวังภัย และการให้ข้อมูลข่าวสาร และความปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษา ผลการดำเนินการผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ ด้านโรงเรียน 1. โรงเรียนจัดตั้งภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งด้านความปลอดภัย 2. ครูบุคลากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความตระหนักในการเฝ้าระวังภัย และการให้ข้อมูลข่าวสาร 3. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานดี ส่งผลให้การปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 4. โรงเรียนมีระบบเฝ้าระวังภัย และการให้ข้อมูลข่าวสารที่เข้มแข็ง 5. โรงเรียนมีความปลอดภัย บรรยากาศโรงเรียนสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ 6. ผลการประเมินความเสี่ยงภัยต่างๆ ลดลง ด้านผู้เรียน 1. นักเรียนมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันภัย 2. นักเรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีระเบียบวินัย ปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม 3. นักเรียนได้รับการคุ้มครองความปลอดภัย ด้านร่างกายจิตใจ และสิทธิเสรีทางสังคม 4. นักเรียนทุกคนสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข 5. ผลการประเมินภาพรวมบริหารการจัดการความเสี่ยงอยู่ในระดับดีมาก ด้านชุมชน 1. ชุมชนเห็นความสำคัญและให้การสนับสนุน ตลอดจนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น 2. ชุมชนได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจ และส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มมากขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ 1. ความจริงใจของภาคีเครือข่ายที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ทำให้เกิดเป็นองค์กรที่มีเอกภาพ 2. ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของชุมชน เต็มใจให้บริการ ปฏิบัติงานได้ครอบคลุมตามบริบทของตนเอง 3. ความเข้มแข็งของผู้นำชุมชน และกองกำลังในพื้นที่เป็นเกราะป้องกันให้กับโรงเรียน 4. กิจกรรมดำเนินงานชัดเจน เป็นรูปธรรม และสามารถนำลงสู่การปฏิบัติที่เห็นผลเชิงประจักษ์ บทเรียนที่ได้รับ 1. โรงเรียนได้รูปแบบการบริหารจัดการงานเฝ้าระวังภัย และการให้ข้อมูลข่าวสารที่ส่งผลต่อการดูแลคุ้มครองความปลอดภัยของนักเรียน 2. การบริหารงานเฝ้าระวังภัยและการให้ข้อมูลข่าวสารจะประสบความสำเร็จต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน 3. การส่งเสริมความศรัทธา ความเชื่อมั่น และความไว้วางใจกับชุมชน จะส่งผลต่อการพัฒนามาตรการเฝ้าระวังภัย และการให้ข้อมูลข่าวสาร ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ